ไปที่ท่านกษาปณ์เงินรวงนะครับรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารธกสนะครับตอนนี้ย้ำให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
มีมติอนุมัติงบประมาณจ่ายส่วนต่าง
อืม
นะครับ ชาวนาแล้วก็ชาวสวนยางนะครับวันวอเวลานอเม็ดเงินจะเข้าวันไหนเข้าภาคไหนอย่างไรนะครับท่านกษาปณ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ถนอมพี่จิมมี่ครับ
ค่ะ
ครับก็เอาวันวอเวลานอเลยครับท่านครับว่าธกสเราสรุปและสรุปยังไงครับท่านครับว่าเงินจะเริ่มเข้าวันไหนวันนี้เข้าภาคนี้วันนี้เข้าภาคนี้ยังไงครับท่านครับ
อืม
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า พอครม.มีมติไปเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ก็ท่านท่านนายกก็มีกรอบทั้งหมดให้ไปซึ่งก็จะมีทั้ง ประกันรายได้ข้าว อ่าอันนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าล้านนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านแล้วก็มีไร่ละพันนะครับคือเงินสนับสนุน ลดต้นทุนการผลิตไร่ละพันอีก ห้าหมื่น กว่าล้านแล้วก็มียางอีก เก้าพัน ล้านนะครับก็งวดนี้
ครับ
จะมีมติครม.ที่เห็นชอบก็ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาทเศษนะครับ
ครับ
ซึ่งพอครม.ผ่านเมื่อวันที่สามสิบนะครับท่านรัฐมนตรีอาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานธกส.ก็ ใจให้มีการจัดประชุมบอร์ดธกส.นัดพิเศษในวันที่สามในวันศุกร์ที่สามนะครับ ศุกร์ที่สามที่ผ่านมาเพื่อที่จะให้ความเห็นชอบกรอบการดำเนินงานตามมติครม.นะครับซึ่ง พอผ่าน มติบอร์ดธกส.แล้วเนี่ยทางเราก็ประสานกับทางกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรเรื่องรายชื่อนะครับตอนนี้เราก็วางแผนดีเดย์ว่าวันที่เก้านะครับพี่ถนอม วันที่เก้านี่จะเริ่มคิกออฟอ่าจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่สามถึงงวดที่เจ็ดนะครับเป็นต้นไปคือคือเราเคยจ่ายไปครั้งหนึ่งวันที่เก้ากับสิบพฤศจิกายนนะครับตอนนั้น
ครับ ครับ
เป็นงวดที่หนึ่งงวดที่สองนะครับประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย กว่าล้านนะครับแต่งวดนี้ก็ถือว่าจะจ่ายกรอบใหญ่เลยนะครับวันที่เก้าเนี่ยเป็นของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกตะวันตกภาคใต้นะครับ
ครับ
ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาทเศษนะครับมีเกษตรกรได้รับการช่วยเหลือในวันที่เก้านี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะครับส่วนวันที่สิบ
ครับ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามก็จะเป็นของภาคอีสานนะครับอันนั้นก็จะเฉลี่ยประมาณวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทไปจนครบงวดนี้นะครับก็คือเป็นงวดที่สามถึงงวดที่เจ็ดเนี่ยจะจ่ายไปครบถ้วนในวันที่สิบสามก็รวมเบ็ดเสร็จงวดนี้ประมาณ นะครับ หกหมื่นสี่พัน ล้านบาทเศษนะครับก็ต้องเรียนว่าทั้งหมดของข้าวเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสิบสามงวด
ครับ ครับ
แต่จากงวดที่หนึ่งถึงงวดที่เจ็ดเนี่ยก็จะถือเป็น กลุ่มใหญ่ประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นรอของเก็บตกและก็ของพวกภาคใต้ที่จะเก็บเกี่ยวภายหลังครับพี่ครับ
อืม เพราะว่าฤดูกาลไม่ไม่ตรงกันนะทางใต้เนี่ยตอนนี้ก็
ค่ะ
ทางใต้นี่ก็โน้นแหละครับต้นปีหน้านะครับ
ใช่ใช่ครับต้องเริ่มหลังเดือนกุมภาไปแล้วครับผมใช่ครับ
กุมภามีนาใช่ หลังกุมภาใช่ทางใต้นะครับถึงจะ
ค่ะ
ใช่ครับ
จ่าย เพราะฉะนั้นทางอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกตะวันตกส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ก็จะได้เงินภายในวันที่สิบสามธันวาคมนี้ถูกต้องไหมครับท่านครับ
ครับผมครับส่วนภาคเหนือกับภาคกลางเนี่ยรับไปงวดแรกในวันที่เก้าที่สิบพฤศจิกายนเป็นส่วนใหญ่ครับ
เป็นส่วนใหญ่
ส่วนที่เหลือตอนนี้ก็เหลือเหลือเป็นส่วนน้อยแต่ก็จะไปหนักทางอีสานอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ครับผม
ค่ะ
อืมสามงวดนี้สามล้านห้าแสนแปดหมื่นสามพันเก้าสิบเก้ารายใช่ไหมครับ
ครับครับก็ก็ถือว่าทั้งหมดจากเป้าหมายเนี่ยสี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นครัวเรือนครับงวดนี้ก็จะได้อีกสามล้านห้าแสนครัวเรือนครับ
ครับ อันนี้คือส่วนต่างถูกไหมครับท่านครับ
ใช่ใช่ครับ
ส่วนต่างทีนี้เงินเงินค่าเก็บเกี่ยวลดต้นทุนอีกไร่ละหนึ่งพันล่ะครับจะจ่ายเมื่อไหร่ครับ
ครับครับ ก็อันนี้เราก็เตรียมไว้อีกพร้อมกันนะครับอันนี้ก็จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับ สิบสี่
ครับ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็เรียนพี่ถนอมเลยว่าวันวันที่สิบสามเนี่ยก็จะเป็น จ่ายจ่ายซ้อนกันนะครับกับข้าวที่วันที่สิบสามวันสุดท้ายของข้าวส่วนวันที่สิบสามก็จะเริ่มจ่ายเรื่องของอ่าไร่ละพันนะถ้าถ้าพูดภาษาที่ชาวบ้านเข้าใจก็คือไร่ละพันนะครับ
ไร่ละพันอืม
เงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการเนี่ยก็เรียกว่าไร่ละพันอันนี้ก็คือ ครัวเรือนหนึ่งจะได้ไม่เกินยี่สิบไร่ก็คือ สองหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็
ครับ
วันที่สิบสามก็จะจ่ายภาคกลางภาคตะวันออกตะวันตกภาคใต้ภาค กลางนะครับใต้กลางออกตกอันนี้ก็จะจ่ายนะครับในวันที่สิบสามส่วนสิบสี่
ครับ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็จะไปจ่ายที่ภาคอีสานอีกครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำข้อมูลรายละเอียดแจ้งไปอย่างพื้นที่นะครับพื้นที่ก็จะนัดหมายกำนันผู้ใหญ่บ้านตอนนี้พี่น้องก็มีความอบอุ่นใจแน่นอนนะครับว่าภายในก่อนปีใหม่เนี่ยก็จะมีเงิน
ก็คือ ครับ
จากท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้เห็นชอบตามมติครม.เมื่อวันที่สามสิบ ส่งความห่วงใยไปถึงพี่น้องนะครับก็อีกประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทเศษครับ
ครับ เอ่อไร่ละพันจ่ายจ่ายครบทุกรายภายในวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้พูดอย่างนี้ถูกต้องไหมครับท่านถ้างั้น
ครับครับครับถูกต้องครับผม
อ่าได้ละพันจ่ายหมดแล้วก็จะมีคนวันที่สิบสามนี้พิเศษนะครับบางรายจะได้สองรายการพร้อมกัน
ค่ะอืม พิเศษ อา
นะครับทั้งส่วนต่างและก็
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เงิน
ส่วนต่าง
ถูก
ได้ละพัน
แล้วก็
ต้องครับ
นะครับ
นี่แหละค่ะอืม
ครับผมครับผม
อืมชาวชาวนาชื่นใจเงินไหลเข้าบัญชีเลยใช่ไหมครับท่านครับไม่หักไว้เป็นจ่ายหนี้ธกสไม่หักนะท่านนะ
ของขวัญ <chuckles>
โอ้แน่นอนครับวันนี้เราเราถือว่าเราแจ้งไปอยู่แล้วว่าช่วงนี้ให้พี่น้องเกษตรกรก็
หลายคนก็กังวลนะคะ <chuckles>
ถือว่าเราเราห้ามที่ไปหักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านประสงค์อันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของความประสงค์ต่างหากครับผมแต่ในหลักการเนี่ยเราถือว่าเราจะไม่หักเลยครับผม
ถ้า จะไม่หักอ่าถ้ารับไปแล้วก็อย่าลืมมาชำระหนี้ธกสด้วยนะรอบบัญชีไม่เกินสามสิบเอ็ดมีนาใช่ไหมท่านใช่ไหม
อืม
จริงจริงจริงอ่ะพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยเขาจะรักษาเครดิตของเขาอยู่แล้วครับผม
อืม
ครับ
ถ้าถ้าเขามีถ้าเขามีเงินเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นหนี้ค้างครับเขาก็จะ
ค่ะ อืม
มาชำระครับผม
อ่ามาชำระเพื่อจะเพื่อฤดูกาลหน้าจะขอเพิ่มอีกหน่อยหัวนาหัวนาขอเพิ่มจักหน่อยแน่
ค่ะ วนา <chuckles> น่ารักนะคะ
เออขอเพิ่มหน่อยหนึ่ง
ตอนตอน
อืม
นะครับ
ตอนนี้เราก็อยากให้ถ้าคนที่มีศักยภาพนะพี่หนอมนะก็ให้มาติดต่อกู้เงินได้เลยฮะที่ธกสนะเราก็เตรียมเงินไว้ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
ครับ อ่า
อย่างเต็มที่อยู่แล้วครับผม
ครับเอาชาวสวนยางด้วยครับท่านครับชาวสวนยางนี่
จ้า อืม
อ่าสำสำหรับ
เริ่มจ่ายยังไงครับ
ชาวสวนยางนะครับก็มติครม.ในคราวเดียวกันก็ตอนนี้ก็รอ แค่ทางการยางนะครับบอร์ดการยางประชุมเราก็จะทยอยจ่ายให้ทันทีเหมือนกันครับทันทีที่ทางบอร์ดการยาง ประชุมนะครับและแจ้งรายชื่อมาเราก็จะทยอยดำเนินการจ่ายให้แต่จะเป็นช่วงไหนเนี่ยเราก็ รอรอรอข้อมูลนะครับถ้าข้อมูลมาเมื่อไหร่เราก็ภายในสามวันทำการเราจะดำเนินการให้ทันทีครับผม
อืมนี่ยางท่านครับผมกลับไปที่ข้าวอีกนิดหนึ่งถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าอย่างพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เขาเก็บข้าวแล้วก็ไม่ได้ขายทันทีนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็จะเอามามา ติดคลั่งไว้กับธกสนี่เขาเรียกอะไรนะโครงการชะลอการขายเนี่ยใช่ไหมท่านนะ
อ๋อเนี่ยใช่ใช่ครับนั่นนั่นเขาเรียกว่าโครงการชะลอการขายครับอันนั้นก็คือ ก็ทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีโครงการเขาเรียกโครงการคู่ขนานอันนี้มีสองอันนะโครงการชะลอเนี่ยสำหรับเกษตรกรรายคนที่มียุ้งฉางของตัวเองอันนี้เราก็
ครับ ครับ
สนับสนุนให้ ท่านเก็บข้าวไว้ก่อนแล้วเราก็จะให้ค่าฝากเก็บนะครับอันนี้ทางทางรัฐก็จะจ่ายดอกเบี้ยแทนร้อยละสามอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นกลุ่มเกษตรกรเนี่ย ก็เขาเรียกโครงการรวบรวมนะครับอันนี้ก็ทางรัฐก็จะจ่ายดอกเบี้ยร้อยละสามให้อันนี้ก็เป็นเป็นโครงการสินเชื่อนะครับซึ่งเป็นโครงการเขาเรียกคู่ขนานชะลอการเอาข้าวออก
ครับ
ออกสู่ตลาดซึ่งจะทำให้เรารักษาราคาได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ได้เริ่มประชาสัมพันธ์แล้วก็เริ่มเริ่มมีการจ่ายไปบ้างแล้วครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรและสหกรณ์ที่ ที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวทางโดยเฉพาะทางภาคเหนือนี่ครับแถวเชียงรายแถวพะเยาอันนี้ก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้วครับผม
ครับ บ้านไหนที่เขายังไม่ขายตอนนี้เก็บไว้ก่อนก็ลดความชื้นนะครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ จะชะลอการขายกับธกสธกสก็ยังจ่ายเงินค่าเก็บข้าวตรงนี้ให้อีกเป็นตันใช่ไหมท่านนะ
อืม
ใช่ครับผมก็ท่านจะได้อยู่แล้วเอ่อ รายตันละถ้าถ้าเป็นรายคนจะได้ตันละพันห้าร้อยบาทนะครับเอ่อ
อืม
ครับ
ที่ที่ที่มียุ้งฉางเป็นของตัวเองแต่ถ้าผ่านสถาบันเนี่ยก็ถ้าไปเก็บที่ยุ้งสถาบันเนี่ยทางสถาบันจะได้ตันละพันส่วนเกษตรกรจะได้ห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ อื
ต่อตันนะครับต่อ
อืม
มค่ะ
ตันนะครับ
อันนี้ได้อีกต่อหนึ่งใช่ไหมครับได้อีกหนึ่ง
ใช่ค่ะศูนย์
ใช่ครับอัน
ต่อนะถ้าจะถ้าจะร่วม
ชะลอการขายข้าวเปลือก
ครับ
แบบนี้
อืม
อ่าเวลา
ค่ะ
ครับก็ถือว่าถือ
แล้วพอ
ถือว่าทางรัฐบาลก็ดูแลพี่น้องเกษตรกรเกือบทุกอาชีพแหละครับเพียงแต่อย่างของ ปาล์มเนี่ยก็เป็นหนึ่งในห้าพืชที่อยู่ในกลุ่มประกันรายได้นะฮะแต่ว่าปาล์มเนี่ยปีที่แล้วก็ถือว่าราคาดีนะครับส่วนปีนี้ก็ราคาดีก็ถือว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการ
ครับ
ที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นข้าวเป็นหลักครับผม
ครับ
ค่ะ
อืมก็ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะรัฐมีเงินมาช่วยเหลือดูแล
อืม
ลดต้นทุนแล้วก็จ่ายส่วนต่างให้นะครับก็ขอบคุณทางธกสด้วยนะครับท่านกษาปณ์นะครับที่ดูแลพี่น้องเกษตรกร
ครับผม
ค่ะ
ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรทุกรูปแบบต้องการเงินกู้จากธกสไปลงทุนไปขยายกิจกรรมกิจการไม่รู้ไม่ทราบไม่เข้าใจยังไงถามเรามาเดี๋ยวเราจะให้ท่านกษาปณ์มาตอบมาชี้แจงให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านรองกษาปณ์ครับ
อืม ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับอ่าอ่ายินดีมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ